อ่าครับสวัสดีครับกลับมาพบกับกลับมาพบกับผม NonKung ครับวันนี้ก็อยู่ในเกม minecraft ครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมหรือ แนะนำสิ่งประดิษฐ์ใดอย่างไรครับตอนนี้ผมมาเพื่อฉลองอะไรนิดหน่อยครับ หนึ่งนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เนี่ยสิ่งที่ผมจะมาฉลองด้วย อันละสาม สองหนึ่งมึงอย่าเฟลอีกนะสามสองหนึ่งเอ้า โอ้ยแหลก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  แหลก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 นิดหน่อยนี่ เอาครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนเลย ที่ช่วยกันติดตามที่ช่วยกันดูช่วยกันติดตามผมจนตอนนี้ได้ประมาณหนึ่งพันวิวแล้วก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดนะครับว่าเราว่าผมจะมาถึงพันวิวอะ แถมได้พันวิวก่อนสิ้นปีด้วย อันนี้คือผมผมแอบตั้งเป้าหมายไว้นิดนึงก็คือจะได้พันวิวก่อนสิ้นปีไหมก็ได้จริงๆด้วย ได้ในวันที่ยี่สิบเก้าโอ้โห อีกแค่สองวันสิ้นปีแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยติดตามอะไรผมมากมาย ช่วยคอมเมนต์ช่วยอะไรก็ฝากด้วยกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแค่นี้นะครับ มาขอบคุณเล็กๆน้อยๆก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยติดตามช่วยดูช่วยกดซับให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอบายแล้วกันนะครับ ผมมาแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย เอาอย่าลืมติดตามผมด้วยนะ